ดอกทิวลิปสีแดงสวยไหมคะทุกคน <laughs> ดอกไม้สีม่วงสวยหรือเปล่าคะ ไปค่ะทุกคนเฮาย่างเข้าไปเล่น อ่าในป่านะคะ เข้าไปบ่เลิกดอกค่ะ เข้าไปใกล้ๆ หาเทื่อมีดอกไม้ป่าแล้วเราก็เก็บดอกไม้ป่ามานำ แต่ว่า อ่าต้นผักเสี้ยนอยู่นี่นะ งามงามแล้วนะคะ ข่อยคิดว่าวันเสาร์นี่ข่อยถึงจะจะเก็บนะคะ จะเด็ดมาอ่าคั้นส้มลองเบิ่งนะคะ ตอนนี้เมื่อนี้บ่เก็บดอก งามคักงามแน่ เดี๋ยวสิเอาให้ทุกคนเบิ่ง อวบอวบ <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งค่ะนี่ ผักเสี้ยนนะคะนี่ ตะกี้เป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ ตอนนี้นะสวยมากอวบมากเลย มื้อวันเสาร์นี่แหละค่ะ ข่อยจะจัดการหัก หักไปอ่ะ หักไปอันคั้นส้มซะเลยมื้อวันเสาร์ เบิ่งดีๆทุกคนมันแม่นผักเสี้ยนบ่นี่ นี่ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะทุกคนน่ะ นี่ล่ะ มีตั้งแต่อวบอวบ เบิ่งน้องไก่มาลัดทางข่อยนะคะ ตอนเลิกงานมาข่อยก็เอาอ่า อ่าผักแล้วก็ขนมมาให้แล้วนะคะ นั่นล่ะ เดี๋ยวอีแม่ไปย่างเก็บดอกไม้ในป่าเบิ่งก่อนเด้อสิได้จักดอกบ่ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าแดดอะร้อนอยู่นะคะทุกคน แดดยังร้อนร้อนอยู่เลย เบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้พ่อใหญ่เลา อ่า พยายามซ่อม ซ่อมอันนี้นะคะ นี่หม้องที่เลาเลื่อย <laughs> ถ้าบ่เลื่อยมันก็จะพับบ่ได้นะคะ จะต้องเลื่อย แล้วทีนี้หม้องนี้ก็เลยหัก บ้านน้อยกลางป่านะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลย ไปค่ะ เราไปดูว่าเราจะได้ดอกไม้หรือเปล่า ทุกคน ผักเสี้ยนนะ มันแม่นผักเสี้ยนบ่คะนี่ เบิ่งซอยข่อยแหน่ คันแม่นข่อยอั่นเก็บไปแล้วบ่แม่นผักเสี้ยนข่อยก็สินายเด้นี่ คือย่างมาเล่นป่า อ่า มาหาบรรยากาศนำป่านะคะ อยู่แต่บ้านหลายก็เซ็งนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาไป อ่า หาหมอนะคะมื้อนี้ แล้วพอข้อยเลิกงานเลาไปรับข้อยมาแล้วเลาก็ไป อ่า เฮ็ดงานต่อนะคะ เพราะว่า อ่า จะต้องไปซ่อมปูกระเบื้อง อ่า อยู่ อ่า รีสอร์ทนะคะ อยู่ อ่า ร้านอาหารให้ ให้เพื่อนสาวข้อยนะคะ จ้างพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ คุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคน อ่า คันแม่นน่ะ แกไปจ้างคนอื่นน่ะมาเฮ็ดอันนี้น่ะ เขาคิดชั่วโมงหนึ่งน่ะ ชั่วโมงละเจ็ดแปดร้อยเลยนะคะ ปูกระเบื้อง แต่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ อ่า เขาก็จ่ายเลาเป็นเดือนน่ะค่ะ แล้วก็คุ้มค่ามาก เพราะว่าเลาเฮ็ดงานเทิงตัดหญ้าเทิง อ่า ล้างห้องน้ำ <laughs> ซุอย่างเลยล่ะค่ะทุกคน เทิงซ่อมน้ำอุ่นน้ำร้อน เฮ็ดน้ำประปา แล้วก็ไฟฟ้าอิหยังซี้น่ะค่ะ เลาเฮ็ดเป็นเบิดนะคะ นี่ล่ะค่ะคือเหตุผลเป็นหยังเขาจั่งค่อยมาขอ อ่า ร้องให้เลากลับคืนไปเฮ็ดงานน่ะค่ะ อ่า สองปีที่ผ่านมาที่เลาบ่ได้เฮ็ดงานให้เขา เขาต้องจ้างคนน่ะ แพงมากเลยค่ะ เดือนหนึ่งตกไปเดือนละสี่ห้าหมื่นนะคะทุกคน ห้าหมื่นโครนสวีเดนนะคะ แต่ว่าเขาจ้างพ่อใหญ่เดือนหนึ่งแค่ อ่า เดือนละหมื่นหนึ่งค่ะทุกคน แต่เลาน่ะก็พอใจนะคะ เพราะว่าเลาว่าเลาเฒ่าแล้วไปเฮ็ดงานหม้องอื่น เขาก็บ่จ้างเลานะคะ เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อ่า หม้องอื่นจั่งซี้ก็ใช้เวลานะคะ ไหนจะค่าน้ำมูกน้ำมัน ไหนจะอิหยังเลาก็คือว่าล่ะค่ะ เลาอายุหลายก็บ่มีผู้ใดอยากจ้าง อันได้เดือนละหมื่นนี่แล้วก็ว่าโอเคแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ข่อยย่างมาข่อยก็เห็นแต่ดอกไม้สีขาวล่ะค่ะ ดอกหญ้าดอกไม้ล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยบ่บ่เก็บ <laughs> ข่อยว่าจะไปหาดอกไม้สีเหลืองๆนะคะทุกคนปีกายนี่ดอกไม้สีเหลืองอยู่แถวนั้นน่ะงามงาม เดี๋ยวพาทุกคนน่ะ อ่าไปเบิ่งนะคะว่าปีนี้จะมีหรือเปล่า เบิ่งค่ะทุกคน ทางที่ข่อยเที่ยวมาเก็บเห็ดประจำนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เขาก็ตัดตัดต้นไม้ หล่อนหมดแล้วนะคะ เบิ่งดูค่ะ แปนเอิดเติดอยู่ อุ้ยเขาได้ยินเสียงหมาเห่า หรือว่าจะมีคนย่างมา เบิ่งค่ะทุกคนแปนเอิดเติดอยู่ หม้องข่อยเก็บเห็ด เฮ้ย ปีหน้าสิมีเห็ดให้ข่อยเก็บหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ เบิ่งทานน้ำกะ เบิ่งดูทุกคน อืม ต้นไม้ดอกไม้ก็บ่มีดอก ตะกี้จะมีดอกเหลืองๆอยู่นี่นะคะทุกคน ข่อยบ่ย่างไปต่อดอกค่ะก็ได้ยินเสียงหมาเห่า เบิ่งค่ะ ปีนี้นะไปเก็บเห็ดหม้องใดบุข่อย เรากลับคืนดีกว่านะคะ ได้ยินเสียงหมาเห่าปะคะทุกคน ตั้งแต่ อ่า ปีกายปีก่อนนี่มานะคะตั้งแต่คนน่ะย้ายย้ายมาอยู่เอ่อทั้งทั้งนี้นะคะ ข่อยก็ย้านนะคะทุกคน เพราะว่าบ่แม่นคนสวีเดนนะคะย้ายมาเป็นคนจากประเทศอื่นนะคะ แล้วก็บ่เคยรู้จักเพิ่นพ่อใหญ่ก็บ่รู้จักนะคะ คนจากประเทศอื่นเขามาซื้อบ้านอยู่ในป่านี่ เพราะว่าอยู่แถวนี้บ้านราคาถูกนะคะถ้าอยู่ในป่า นั่นล่ะ <laughs> บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคนขอสิให้เบิ่งต้นผักสะเดานะคะ นี่ค่ะต้นผักสะเดา เขาว่านะคะนี่เบิ่งนี่ล่ะข้อยเห็นที่อ่ารุ่นพี่อ่าที่มาอยู่สวีเดนนะคะ ที่เขาพากันเก็บ นี่เขาเอิ้นยอดสะเดาว่าซั่นค่ะ นี่ล่ะ ทุกคนข้อยสิให้ทุกคนเบิ่งว่ายอดสนนี่ยอดสนนี่เพิ่นก็กินนะคะ นี่นี่กินได้นะคะ นี่ นี่ นี่กินได้เพิ่นเอาไป อ่า ใส่ต้มต้มส้มนะคะ แกงส้มตำเอ่อส้มอ่าต้มส้มปลาอหยังซี่นะคะ ทุกคนนี่ เพิ่นว่ากินได้นะคะ นี่อ่อนๆเนี่ยเต็มอยู่นะคะ นี่ล่ะ กินได้นะคะ แต่ค่อยยังไม่เคยกิน แต่ว่าเดี๋ยวให้ข่อยมีป่าก่อนข่อยสิมาเก็บ เก็บไปใส่อ่ะ ต้มส้มปลานะคะ นี่ล่ะ นี่ล่ะกินได้ค่ะเออหลายแท้โอ้ยเคี้ยน้ำมักแบล็คเบอร์รี่ของกระโปรงค่อย <laughs> ขาดซะเนาะเพิ่งจะซื้อท่านได้ซักอยู่ <laughs> ใส่สองเทื่อนี่ล่ะอืมมันของกระโปรงของชุดข่อยอุ้ยหมองหันดอกไม้คืองามแท้ดอกไม้ขาวๆนี่แหละค่ะ ไปเบิ่งบ่เบิ่งนี่ค่ะทุกคนนี่ล่ะถ้ามันเกิดอยู่จุ่มเดียวกัน มันก็จะงามแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนเบิ่งเฮ้ยสิอ่อนแท้งามคักแน่เบิ่งค่ะเบิ่งเกิดอยู่หม่องเดียวกัน ทุกคน ข่อยสิให้เบิ่ง อันนี้นะเป็นยอดผักกระถินฝรั่งได้อค่ะนี่ นี่ กระถินฝรั่งนี่ ดอกสีม่วงๆนี่ เห็นบ่ค่ะทุกคนนี่ กินได้นะคะนี่ หรือว่าข่อยสิเก็บไปกินซะเนาะ นี่ค่ะ นี่นี่ กระถินฝรั่งนะคะนี่นี่ กระถินนะคะนี่ ยอดกระถิน เอาค่ะ ทุกคนเบิ่งดอกไม้อยู่แถวนี้น่ะหลายคักหลายแน่เบิ่งค่ะ คืองามคัก มันแห่งอยู่ในป่านี่ติเบิ่ง เฮ้ยงามหลาย เบิ่งดูค่ะทุกคนนี่กระถินนี่นี่มีฮอดฟักนี่ค่ะนี่ มีฮอดฟัก แม่นกระถินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะค่ะนี่ รับรองบ่เบีย คือข่อยสิเก็บเนาะคือบ่มีแก้วกินกับ ป๊าดนั่นอยู่หัวอยู่ข้างในของบ้านเพื่อนบ้านน่ะกระถินเต็มอยู่ค่ะ บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวมื้อใหม่ข่อยจังค่อยสิมาเก็บ นี่ทุกคนแนวที่ข่อยกิน กินน่ะนี่ นี่ค่ะ ยอดดอกเอ่อยอดผักกระแตนนะคะทุกคน แซ่บแซ่บค่ะทุกคนนี่นี่นี่ข่อยเก็บอยู่นี่เพราะว่าข่อยเคยกินนะคะนี่ ข่อยเก็บอยู่ค่ะนี่ นี่ เบิ่งด้วยค่ะ งามๆเลยนี่ เอ้ย ยอดผักกระถินนะคะอยู่ริมรั้วของเพื่อนบ้านเลย เดี๋ยวมื้อหน้าเราเก็บผักกระถินนะคะ มื้อนี้เอาผักตะกแตน คิดหาแนวกินก่อน แต่ข่อยมาข้าวก่ำกับข้าวเหนียวไว้อยู่นะคะข่อยเอาข้าวก่ำกับข้าวเหนียวมาผสมกันนะคะมันจะได้บ่แข็ง ว่าข่อยสิเฮ็ดหยังกิน หรือว่าจะตำบักแตง โอ้ย <laughs> ป๊าด จะทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนข่อยเบิ่งนาฬิกาก่อน ยังบ่ทันได้ว่าแดดจะบดง่ายนะคะข้อยจะหดผักตอนประมาณอ่าสองทุ่มสามทุ่มพู้นล่ะค่ะ เพราะว่าให้แดดมันน่ะบดซะก่อนนะคะคันเราหดตะเว็นหดลงไปแล้ว ดินแป๊บเดียวก็แห้งเลยค่ะทุกคน ก็เลยจะหดให้ตอนค่ำๆแหน่จักหน่อย ตอนนี้นะมันฝรั่งก็ซัดขึ้นซัดขึ้นแล้วนะคะ นะคะทุกคนมันฝรั่งซัดขึ้นซัดขึ้นแล้วนะคะ ใหญ่แล้วนะคะ <laughs> จักหน่อยก็สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ออกดอกสวยงามนะคะ เบิ่งผักกาดข่อยนะคะกำลังจะใหญ่หรือว่าข่อยจะเอาผักกาดอันนี้ไปกินนำเก็บเอาน้อยๆนี่แบบนี้นะคะทุกคนย้อนเอาน้อยๆจั่งซี้ได้ผักกาดเบบีนะคะ แล้วก็ได้ผักยอดผักตั๊กแตนอ่าตั๊กแตนนะคะมื้อนี้ก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนนึ่งข้าวเหนียว ต้มไส้กรอกกับตำบักแตงนะคะ <laughs> เข้ากันดีบ่เข้ากันดีค่ะทุกคนตำแตงแล้วก็ผักกาดเบบีแล้วก็อ่ายอดผักตั๊กแตนแล้วก็ต้มไส้กรอกเข้ากันนะคะ ทุกคนตอนแรกข่อยว่าจะตำแตงนะคะ ที่นี่ข่อยเลยคิดพ้อว่าข่อยลาบหมูแล้วเอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ก็เลยเอาลาบหมูมาอุ่นนะคะ แล้วก็อ่าไส้กรอกนะคะก็ทอดไส้กรอกตอนแรกว่าจะต้มนะคะ มันเป็นไส้กรอกกรอกสำหรับต้มนะคะ แต่ว่าข่อยเลยเอามาทอดนะคะ ทุกคนนี่ค่ะลาบหมูที่ข่อยเฮ็ดไว้แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ทอดไส้กรอก น้ำพริกปลาร้านะคะ ทุกคน น้ำพริกเอาน้ำปลาร้าใส่นะคะ แล้วก็อ่าผักกาดเบบีข่อยนะคะ อันนี้ก็คือยอดตั๊กแตนนะคะ แล้วก็แรดดิชเนี่ยมาตลาดค่ะนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ วันนี้นึ่งข้าวก่ำนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนบาดเนี่ย มากินหนึ่งข้าวกำ แล้วก็ลาบหมูนะคะ ผักป่านะคะทุกคนผักตั๊กแตนแซ่บๆนะคะแซ่บคักอีหลีผักตั๊กแตนกินกับตำบักหุ่งน่ะถูกกันมากเลยค่ะ เห็นลาบหมูข่อยบ่คะ นี่ค่ะดอกไม้ป่าที่ข่อยเก็บมาสวยไหมคะน่ารักไหม ลาบหมูเห็นบ่คะ เฮ็ดให้ทุกคนเห็นก่อน จะได้อยากนำนะคะ อันนี้ก็แก้ว อ่า พริกป่นใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ อ่าน้ำบักนาวชูรสเท่านี้แหละค่ะทุกคน ข้าวก่ำค่ะ ข้าวก่ำค่อยก็ มาผสมข้าวเหนียวนะคะทุกคนมันจังค่อย อ่าจะจะปั้นได้นะคะ โอ้ย ลาบหมูตั้งแต่หลายมื้อแล้วค่ะ น้องแซ่บคือเก่า อืม ผักเบบี ผักตั๊กแตน ผักตั๊กแตนแซ่บอีหลีค่ะทุกคน แล้วก็ จ้ำน้ำพริกปลาร้าโอ้ย <laughs> อืม คำใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ อืม ลาบหมูบ่เบิดค่ะทุกคน แต่ว่าบ่ใส่ตู้เย็นหรอกค่ะ จะเอาไปให้ไก่ เบิ่งดูค่ะทุกคน ผักกาดเบบีข่อยกับอ่า ผักอ่าตั๊กแตนเบิกเกลี้ยงเลยค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่นะคะ ก็กินกับอ่าน้ำพริกอันนี้นะคะ อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งนะคะ ข้าวก่ำกระบอกหลาย กินข้าวแซ่บแซ่บค่ะ เบิ่งค่ะข่อยได้อ่าหมักส้มมาแต่ที่ทำงานนะคะข่อยว่าจะเฮ็ดน้ำส้มคั้นนะคะ แต่ว่าบ่เฮ็ดตอนนี้หรอกค่ะมาค่ะเราออกไปคุยกันข้างนอกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยข่อยกินข้าวจนจุกเลยล่ะค่ะ ผักตั๊กแตนกับอ่า อ่าผักเบบีข่อยนะแซ่บแซ่บค่ะทุกคนผักกาดหินน่ะค่ะ มันน่ะหินหน่อยๆเพราะว่ามันต้นน้อยนะคะ จักหน่อยข่อยจั่งค่อยจะหดผักนะคะ ตอนนี้เราก็มาคุยกันคือเก่านะคะทุกคน ค่ะก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ทุกคนสบายดีบ่คะบ้านเฮาอากาศร้อนหรือเปล่าคะตอนนี้ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าพายุเข้าบ้านเฮานะคะ ค่ะสำหรับอ่าอยู่ประเทศสวีเดนก็ ยามมื้อเว็นก็ร้อนนะคะ แต่ยามมื้อแลงส่ำนี้ก็อากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ สองสามมื้อที่ผ่านมาข่อยก็อ่าจ่มให้ทุกคนฟังนะคะอ่าก็เรื่องที่ อ่าหลานชายพ่อใหญ่ฝรั่งมาเฮ็ดรถฮ้างแล้วก็เรื่องที่คนที่จะมา อ่ ขุดขุดหญ้าให้นี่นะตั๋วนะคะ เอาไปเอามาก็เลยบ่มานะคะทุกคนเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาสูนจนสั่นเลยนะคะเมื่อนั้น แล้วว่าล่อให้เลาทำลายรั้วจนว่ารั้วน่ะร้างหักพังนะคะ เบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้ข้อยก็สงสารเลานะคะว่า <laughs> พากันน่ะซ่อมแซมรั้วนะคะ แล้วมื้อนี้ข้อยก็จะอ่ามาเว้าพื้นพ่อใหญ่อันนี้นะคะพ่อใหญ่ที่ตั๋วอ่าว่าจะมาขุดหญ้าให้นี่ล่ะค่ะ เป็นหยังข้อยจะมาเว้าพื้น เพราะว่าข้อยใจร้าย <laughs> ข้อยใจร้ายข้อยซังนะคะทุกคน ตั๋วคักตั๋วแน่มาเบิ่งสองเทื่อนะคะ ก่อนข้อยจะกลับเมืองไทยก็มาเบิ่งว่าอ่าถ้าเธอจะขุดน่ะก็ขุดช่วงเดือนเมษาขุดแล้วก็ปลูกเลยว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วพออ่ามาฮอดช่วงนี้ก็มาตั๋วมื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่เอาไปเอามาบ่มาเฮ็ดว่านี่แหมรอให้พ่อใหญ่มาเฮ็ดอันนี้นะคะข้อยเลยสูนแล้วข้อยเลยสิมาเว้าพื้นนะคะ อ่ามื้อที่เพิ่นมาเบิ่งครั้งสุดท้ายน่ะเพิ่นเว้าให้ข้อยกับพ่อใหญ่ฟังนะคะว่าเพิ่นไปพ้อสาวไทยอยู่อ่าภูเก็ตนะคะเป็นคนอุดรนะคะแล้วสาวไทยคนอุดรนี่ก็ อ่ามีบาร์เปิดบาร์อยู่ภูเก็ตนะคะ อ่าแล้วเพิ่นก็จะขายทรัพย์สมบัติขายธุรกิจเพิ่น อ่าเพื่อที่จะไปอยู่นำสาวไทยคนนี้นะคะ นั่นล่ะข้อยก็เลยเอามาเว้าพื้นซะเลยแต่ว่าอ่านิสัยเพิ่นน่ะข้อยบ่ชอบซะแล้วนะคะว่าเพิ่นเป็นคนขี้ตั๋ว นะคะข้อยก็ หวังว่าคงจะบ่ไปตั๋วสาวไทยนะคะ <laughs> นะคะแต่ว่าก็บ่อยากให้เพิ่นไปตั๋วสาวไทยดอกค่ะอ่าเพียงแต่ว่าข้อยอ่าคิดว่าเพิ่นเป็นคนปิ้นป้อนนะคะตั๋วหน้าตั๋วหลังข้อยก็เลยคิดว่าเพิ่นอาจน่ะ อาจจะไปตั๋ว อ่าสาวไทยให้หลงรักแล้วก็สิไปอันนั้นไปหาผู้สาวใหม่คือใดบุ <laughs> ข้อยว่าซื่อๆดอกค่ะทุกคนข้อยก็อ่าบ่รู้จักนิสัยแท้จริงเพิ่นนะคะว่าเพิ่นเป็นคนจั่งใดแต่อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเคยเว้าให้ข้อยฟังว่าเพิ่นเป็นคนนิสัยดีนะคะ อ่าพอข้อยมาเจอแบบนี้น่ะข้อยว่าบ่ดีดอก ข้อยบ่มักคนขี้ตั๋วนะคะ นี่ล่ะก็เลยเอามาเว้าพื้นให้ เอฟ ซี ข้อยฟังซะเลยนะคะ เฮ้ยหวังว่าคงจะบ่ไปตั๋วไปต้มมาสาวไทยนะคะ เดี๋ยวทุกคนคะมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้นะคะข้อยว่าจะอ่าหด หดผักแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตอนนี้น่ะสองทุ่มกว่าแล้ว ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย